แม่โบคะลูกในท้องสะอึกบ่อยแบบนี้ผิดปกติหรือเปล่าคะเดี๋ยวพบกันคลิปนี้ก่อนดูคลิปนะคะกดติดตามกดหัวใจกดไลค์กดแชร์กับช่อง YouTube Nurse Kids นะคะเพจแม่โบพยาบาลนมแม่และเด็กหญิงตั้งครรภ์หลังคลอดนะแล้วก็ TikTok โบ Nurse Kids นะคะกดแล้วเดี๋ยวเราไปฟังพร้อมกันเลยค่ะไปเลย สวัสดีค่ะวันนี้พบกับแม่โบนะสุภาพรเร่งหาพยาบาลวิชาชีพค่ะคุณแม่ตั้งครรภ์นะคะแล้วเจอว่าลูกของคุณแม่นะคะมีอาการสะอึกซึ่งโดยทั่วไปเนี่ยจะเจออาการสะอึกเมื่อคุณแม่ตั้งครรภ์ไปแล้วประมาณสัก28สัปดาห์หรือว่าบางคนนะคะก็จะมาเจอบอกว่าเด่นๆชัดๆตอนอายุครรภ์ประมาณสักเดือนที่7เดือนที่8เดือนที่9นะคะ คือบ่งบอกว่าลูกของคุณแม่นะคะมีความพร้อมสมบูรณ์เนาะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของปอดเองนะคะหรือว่าในเรื่องของการ กลืนน้ำคร่ำนะคะทีนี้ในส่วนของการที่ลูกสะอึกนะคะมันจะเป็นการที่การทำงานไม่สัมพันธ์กันนะคะในส่วนของการแบบกินแล้วกลืนน้ำคร่ำคุณแม่ก็เลยจะสังเกตเห็นว่าลูกค่ะมีอาการสะอึกนะคะลักษณะเหมือนแบบว่าการแบบตุ๊กตุ๊กตุ๊กดุกดุกเกิดขึ้นในท้องของเรานะคะแต่ว่าจะอย่างไรก็ตามแต่ต่อให้ลูกของคุณแม่นะคะมีอาการสะอึกนะคะลูกของคุณแม่จะต้องดิ้นเกินกว่า10ครั้งต่อวันขึ้นไปนะทีนี้หลังจากที่คุณแม่นะคะคลอดลูกมาแล้วนะคะคุณแม่ก็อาจจะเจอว่าลูกของคุณแม่ค่ะหลังจากที่คลอดนะก็ยังจะมีอาการสะอึกต่อนะคะได้อีกนะดังนั้นก็คือไม่ได้บ่งบอกว่าผิดปกติอะไรอย่างใดนะคะเนาะโอเคไหม